ไอเดีย เกษตร
ผมเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ต่างประเทศนะครับ แล้วทีนี้อยากกลับเมืองไทย เห็นว่าทางเมืองไทยมีสินค้าทางเกษตรมากมายที่สามารถนำมาแปรรูปเพิ่มมูลค่าทางการตลาดได้ครับ เราก็ได้เริ่มมีการสำรวจตลาด ก็พบว่าขนมส่วนใหญ่ในท้องตลาดก็เป็นพวกขนมกรุบกรอบ แล้วก็กล้วยหอมหลังจากนำมาแปรรูปก็มี texture ที่ดีกว่ากล้วยสายพันธุ์อื่น กล้วยที่เรารับมากิโลละ แปดถึงสิบ บาท หลังจากแปรรูปเราขายซองหนึ่งก็ สี่สิบ บาท ก็เพิ่มมูลค่าได้พอสมควร ตอนนี้ผลิตภัณฑ์หลักๆ เราจะเป็นกล้วยทอดครับ ก็จะมีหลายรสชาติ มาตรฐานเราก็จะเป็น จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี อย. มีฮาลาล เพื่อ support ในการส่งออกนะครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะก็จะมีออนไลน์ แล้วก็มีตาม modern trade ต่างๆ แล้วก็มีร้านขายของฝาก ตอนนี้ที่ส่งออกหลักๆ ก็จะมีเกาหลี ไต้หวันครับ กดไลค์ไอเดียเกษตร
สนับสนุนโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร